ปลิว เคว้งคว้างชีวิต ฉันดังใบไม้ที่หลุดลอย น้ำตาฉันเป็นลำธาร อาบรักที่ผิดหวัง ในตัวเธอร้องทุกข์กับผืนทราย ที่เผลอใจไปรักเธอ จึงต้องมานั่งซึมเมื่อ เพราะรักเธอเพียงข้างเดียวหยาดฝน พรางฟ้า ชีวิต ฉันปรารถนาเธอผู้เดียวรักเอ่ยเหมือนดังคมเขียว เกี่ยวแม่ข้าวที่เขียวยังคานาฝนเอ่ยจงเป็นพยาน ข้าขอวานจงเมตตา จงช่วยทำให้ใจข้าร้างลาลืมรักลง ทำให้ใจข้า ได้ร้างลาลืมรักลง โอ้โอโชคดี กำลังจะหาเมนูมื้อเที่ยงให้พ่อแก่นะคะ ฝนตกชุกอย่างนี้น่าจะมีเห็ดเริ่มออกนี่ก็ออกพอดี นี่คือเห็ดไข่
เห็ดไค ชื่ออื่นๆ เห็ดลม เห็ดตะไคร้สามัญคือ
ชื่อสามัญ
เห็ดตะไคร้ มีลักษณะคล้ายเห็ดกอ ดอกโตใหญ่และแข็งกรอบสีขาวปนเทา
มี
เวลาย่างจะมีกลิ่นหอม ชอบขึ้นตามป่าที่มีความเปียกชื้น หลังฝนตกใหม่ๆตามแหล่งธรรมชาติ
หรือ
ชุมชนท้องถิ่นต่างๆ ส่วนมากทางแถบอีสานที่ค่อนข้างได้รับความนิยม
เป็นเห็ด
เนื่องจากเมื่อนำมาประกอบอาหารแล้ว จะมีกลิ่นหอม รสชาติอร่อย และมีราคาค่อนข้างแพง เมนูยอดนิยมได้แก่ ซุปเห็ดไข่ ป่นเห็ดไข่ แจ่วเห็ดไข่ประโยชน์และคุณค่าทางโภชนาการ
ประโยชน์
เห็ดไข่มีสารอาหารหลายอย่าง ได้แก่ โปรตีน คาร์โบไฮเดรต แคลเซียม ช่วยเสริมสร้างกระดูกและฟัน ฟอสฟอรัส เหล็ก วิตามิน B1 วิตามิน B2 ช่วยให้ระบบต่างๆในร่างกายทำงานได้ดีขึ้น นอกจากนี้ยังมีกากใยอาหารหรือไฟเบอร์สูง ช่วยในเรื่องของระบบขับถ่ายได้เป็นอย่างดี อีกทั้งเห็ดไข่ไม่มีไขมันและคอเลสเตอรอล จึงเป็นได้ทั้งอาหารและยาอีกด้วย
หรือเห็ดตะไคร่นะคะ เอ๊ะเมื่อวานเนี่ยไม่เห็นอะไรพวกหล่อนจะแอบซุ่มหลบกันอยู่ แล้วก็บานเร็วมากนะ เนี่ยถ้าเมื่อวานนี้ยังตูมอยู่เนี่ยวันนี้ก็จะบานประมาณนี้ แสดงว่าเขามีสปอร์ เขาหลงเหลืออยู่แถวนี้เนี่ย พอได้ฝนปีต่อมาก็ มีเห็ดไข่เกิดขึ้นมา
Okay.
นี่ได้3 ดอก น้ำพริกเห็ดไข่ ป่นเห็ดไข่ เจียวไข่สัก 2-3 ฟองก็รอดไปอีกมื้อหนึ่ง เดี๋ยวไปหาแถวต้นจิกหลังบ้านก่อน โอ้ยสวนหม่อนก็ กำลังเริ่ม จะกลายเป็นป่าดงดิบ ต้องหาเวลามาวันละหนึ่งครึ่งชั่วโมงชั่วโมงหนึ่งก็ยังดี ช่วงไหนที่ฝนหยุด มาจัดการสะสางกำลังมีโปรเจกต์ใหม่นะคะ ระหว่างแปลงหม่อนเนี่ยประมาณเกือบ3 เมตรเนี่ยเราจะปลูกอะไรสักอย่างหนึ่งเดี๋ยวคอยติดตามนะกำลังจะมีโปรเจกต์ใหม่ เหมือนชีวิตยังยุ่งไม่พอนะ
เหมือนชีวิตยังยุ่งไม่พอนะ
แล้วก็นี่ได้ไอเดีย ใต้ร่มไผ่เนี่ย นี่ใต้ร่มไม้ใหญ่ๆเนี่ย จะเอาผักหวานป่ามาลงปลูกนะคะ จริงๆปลูกไปแล้ว2 รอบแล้วมันก็ไม่รอดนะ ก็เลยไปศึกษามาอย่างจริงจังนะ <laughs> จะจริงจังกับชีวิตแล้วตอนนี้ ผักหวานป่า
ชัยภูมิบ้านเราค่อนข้างเหมาะเป็นดินร่วนปนทรายค่ะ แล้วก็พืชโปรเจกต์ใหม่ที่เราจะปลูกเนี่ยก็ชอบด้วยนะดินแบบนี้
Okay.
แม้ว่าจะปลวกเยอะไปหน่อยเนาะ ก็ไม่เป็นไรใช้ปูนขาวใช้ขี้เถ้ากำจัดเอานี่ เจออีกดอกนึงเห็ดไข่หรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวนะดอกนี้ไม่แน่ใจนะ หมวกเห็ดไม่เป็นเขียวๆเป็นตะไคร่นะ เดี๋ยว ขอขุดขึ้นมาดมกลิ่นดูก่อน เพราะว่าเห็ดบ้านนี้ก็จะมีทั้งเห็ดที่กินได้และไม่ได้ถ้าดอกสวยขนาดนี้ก็ไม่ค่อยแน่ใจ คือมันไม่มีมดไม่มีอะไรมาแทะมาเล็ม โอ้ใช่จริงๆคุณผู้ชมเห็ดไข่ กลิ่นจะเหมือนฉี่หมานะเห็ดไข่ สังเกตง่ายๆถ้าดูดอกบางทีมันก็จะไม่คล้ายกันอย่างเงี้ย แต่ว่าดอกที่เราขุดเมื่อกี้นี่ก็เป็นบานๆไปเก็บอีก แถวนี้เหมือนจะมีเหมือนเห็ดปลวกไม่แน่ใจใช่เห็ดปลวกหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะเดี๋ยวให้พ่อแก่ดูก่อน เห็ดปลวกที่เขาเรียกเห็ดปลวกน้อยอ่ะเห็ดอะไรเนี่ย ใช่หรือเปล่า เหมือนเห็ด ปลวกเลย ปลวกยังไม่บาน เดี๋ยวไปให้พ่อแก่ดู แกก็เริ่มแก่ชราหลงหลงลืมลืมแล้ว แต่ว่าเขาก็จะมีความทรงจำอยู่นะ บานแล้ว ใช่หรือเปล่านะคะ แต่รูปพรรณสันฐานบริเวณขาเนี่ยเหมือนใช่นะเหมือนเป็นเยื่อเหนียวๆนะ ถ้าเป็นเห็ดที่มันกินไม่ได้มันจะเป็นแบบเปราะๆหักง่าย อันนี้กินได้นะ อันนี้เป็นเห็ดดินเห็ดน้ำหมาก ภาษาอีสานเรียกเห็ดน้ำหมาก อันนี้มีอยู่เยอะแยะดาดเดือน แถวนี้เห็ดไข่เยอะนะปีที่แล้วเนี่ย ขึ้นเป็นมวลหมู่นะ เขาจะชอบซ่อนตัวอยู่แถวใต้ต้นมะรุมป่านะปีนี้ยังไม่ขึ้นนะอ๋อนี่ไงนี่เห็ดอะไรเนี่ย เห็ดไข่นี่แหละผู้ชมกำลังจะขึ้นอ่ะ
Okay.
ปกติก็จะเป็นมวลหมู่ อันนี้ดอกตูม โอ้ยลืมเอาเสียมมาอ่ะถอนง่ายๆของแท้ กลิ่นเหมือนฉี่หมาพูดเล่นๆนะพ่อแก่ถามแกว่าหิวข้าวหรือยังเดี๋ยวจะไปหาเห็ดมาป่นให้กิน ก็ได้ 4-5 ดอก พอได้ทำป่นเห็ดกินมื้อเที่ยง ทีนี้เนื้อสัตว์ในตู้เย็นก็หมดละ
Okay.
เดี๋ยวก็ออกไปซื้อ